สวัสดีค่ะ เมย์มารวยมอเตอร์นะคะ พบกับคลิปรีวิวรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปพบกับรถราคาแสนกว่าบาทนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ โตโยต้า Vios ตัว E นะคะ ปี สองพันหก นะคะ ตัวนี้นะคะ ขายทั้งซื้อสดและจัดสัญญานะคะ ตัวนี้อยู่เพียงแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี ศูนย์หก นะคะ แต่สภาพตัวนี้ยังสวยอยู่นะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะมาแบบใสๆแบบนี้นะคะ มีไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีเป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะแม็กนะคะเป็นแม็กโตโยต้านะคะ มาพร้อมกับยางขอบ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่แก้มด้านข้างแบบนี้ค่ะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ฟิล์มนะคะของมารวยมอเตอร์ของเราก็มีติดฟิล์มให้ใหม่นะคะ มาดูต่อกันที่ด้านในบ้างนะคะ ด้านในนะคะ Vios ตัวนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีครีมแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังให้ด้วยนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ รถของเราดูแลความสะอาดนะคะ ทั้งภายในภายนอกนะคะ ก่อนมาตั้งขายให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ สามารถเล่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ส่วนส่วนแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ปรับ manual ค่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาดูต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวหนังสือนะคะ Solana Vios นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ โตโยต้านะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ตัว E นะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีแดงขาวประมาณนี้ค่ะ ส่วนช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เก็บของได้เยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะเรามียางอะไหล่นะคะ แม่แรงนะคะบล็อกขันล้อนะคะ มีให้ครบนะคะ มาดูกันที่เครื่องยนต์บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ เครื่องยนต์นะคะ แบบนี้เลยหน้าตาเดิมๆนะคะ มีการเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ของเหลวนะคะ ระบบแอร์ระบบไฟต่างๆนะคะ ก่อนมาตั้งขายนะคะ แบบนี้ทุกคันค่ะสำหรับราคาเจ้า โตโยต้า Vios นะคะ ตัว E ปี ศูนย์หก คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขายทั้งตัดสดและจัดสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนและต่อภาษีพรบให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักหาเมย์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก หก สอง หก สอง ค่ะ หรือจะติดต่อเพจ Facebook นะคะ มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปรีวิวรถสวยเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ